เรื่องราวของผู้ชายคนนี้น่าสนใจไม่แพ้กัน กับเคสที่ผมอยากจะหยิบยกมาเล่าให้กับคุณผู้ชมแล้วก็คุณตังฟังในวันนี้ครับ ปริศนาคดีฆาตกรรมบ๊อบเครน ตัวบ๊อบเครนเนี่ยเขาเป็นคนอเมริกัน
อืม
เขาเกิดในรัฐคอนเนตทิคัตครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด
ครับ
บ๊อบเครนก็ได้รับโอกาสให้เป็นดารานักแสดงหลักเป็นครั้งแรก แล้วก็พอเขาไป เล่นเรื่อง Hogan's Heroes ใน Hogan's Heroes มีตัวละครที่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนซิกิตวาลดิสทำงานอยู่ด้วยกัน จากถ่ายหนังไปคุยไปคุยมาก็เริ่มไม่เล่นหนังละ เล่นนางเอก ก็ไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับซิกิตวาลดิส
อา
และเวลาจะไปแสดงแต่ละทีเนี่ยมันก็ต้องมีการประชุม brief งานกันก็คือพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ในช่วงเช้าของวันนั้นที่มีการนัดประชุมตัวบ๊อบเขาไม่ได้ไปประชุม คนก็แบบเอ้าบ๊อบไปไหนอะไรยังไง และนี่ก็เป็นเพียงแค่ไฮไลท์คลิปสั้นๆนะครับ อยากให้ทุกคนไปติดตามรับชมคลิปเต็มกันได้ที่ช่อง YouTube Netflix Thailand ไปติดตามกันได้เลยครับ